มันจะได้เงยขึ้น โอ้ตัดลายเลย
เอาเดี๋ยวแม่ก็จะตัดให้มันเงยขึ้นไงลูก งั้นมันก็ไม่เงยมันก็ลงข้างล่างเราก็เก็บยากอ่ะมีทอดเปลือกหอยตรงไหนปะ เปลือกหอยนางรม ใช่แล้วใช่แล้ว
นู่นไงตัดตรงนี้ไป
ก่อนตรงนี้นะ
นี่มีคำนี้แหละเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่นี่นี่ตัดตรงนี้
มีเด็กเด็ก complain เว้ย เตรียมให้มัน อย่างนี้ นี่เดี๋ยวจะให้คุณพี่ๆดูนะ เดี๋ยวโกยอันนี้ออกมาก่อน ว้าย จะให้ดูเดี๋ยวจะให้คุณพี่ๆดูนะคะ ว่าเราเจออะไรโอ๊ย นี่ค่ะ มะนาวหันบอนี่มะนาว มะนาวมะนาวเอาออกมาเลย ขอหน่อยนะมะนาว สุกละหนึ่ง มองเห็นไหม สอง นี่ สาม สี่ <laughs> สี่ แล้วก็มะกอกอีก นี่มะกอก มะนาว องุ่นกำลังติดช่อนะคะ โอเค <sighs> กล้วยก็ยังอยู่นู่นในหวี โอเค วันนี้ไปก่อนเหนื่อย เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน